บรรยากาศตอนเย็นๆครับวันนี้มี ฝนตกลงมานิดหน่อยครับ พอให้ดินชื้นๆครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาปลูก ต้นไม้ที่ซื้อมาครับมีมะเขือ แล้วก็ พริก อันนี้เขาเรียกว่าพริกหอมสุพรรณครับ นี่ครับ เหมือนพริกกะเหรี่ยง แล้วก็ตรงนี้ครับ ก็ไม่รู้พริกอะไร <laughs> แต่รู้ว่าเป็นพริกครับอันนี้พริกกะเหรี่ยงครับ นี่ครับแต่ว่ายังไม่มีลูก เวลาปลูกผมก็จะปลูกแบบง่ายๆครับก็คือไม่ขุดหลุม ก็ แกะถุงพลาสติกมันออกแล้วก็เอาตั้งไว้อย่างนี้เลยครับ หาไม้มาปักไม่ให้มันล้ม อันนี้ มะเขือยาว อันนี้พริกกะเหรี่ยง อันนี้ก็พริกหนุ่มครับ ก็ตั้งไว้แบบนี้เลย แล้วผมก็จะใช้ดินมาพอกตรงโคนมันครับเอามาสุมๆเลยครับ สุมรอบๆโคน สุมจนมิดโคนครับก็ เพื่อไม่ให้ต้นมันล้ม นี่ครับก็ประมาณนี้ครับมันน่าจะเปลืองดินปลูกนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าผมใช้วิธีนี้แล้วอัตราการรอดมันก็จะสูงกว่าครับที่เราขุดหลุมครับ ก็ถมให้พอดีกับโคนต้นมันครับ แล้วผมก็จะเอาฟางมาคลุมรอบๆโคนต้นมันครับ เพื่อ ลด การ ถูกชะล้างของหน้าดินเวลาเราลดน้ำครับ แล้วก็จะได้เป็นการรักษาความชุ่มชื้นของหน้าดินไปในตัวด้วยครับ ภายหลังถ้าดินมันยุบเราก็สามารถที่จะเอาดินมาเติมได้ครับ รอบๆโคนต้น ทีนี้ก็ลดน้ำไปเลยครับ